นั่งตอนบ่ายฝนตกค่ำค่ำ
เอาเธอไปเบิ่งแม่วานนี่มันนะ วานหม่องมองอ่ะเดี๋ยว
เออว่าไล่
อันเดมาแล้วเห็นไหม
จะรุ่นน้อง รุ่นป่ามันคือ นั่นแรงมากจะขาย
ฮะ ยังก็ ฮะ เอา มาเบิ่งว่าสิได้จักโตครับกลางมันเป็นมอง นี่ ปลากำลังมา นี่ ยาวไปโน่นเนี่ย
อ่อนแล้วบ่ทันว่า
พี่หอมไม่เอาแบตสำรองมา ถัดแนมไปทางพูนเขาสิเห็นผู้พ้นทอง อู้นเหมือนกับเห็นปะ พูดละ ไกลๆคุณดูนู่นสิเป็นผู้พ้นทอง ถ้าอยู่อยู่ข้างหลังสาจังสิเห็นชัดเจน นี่เป็นเช้าบรรยากาศหน้าหนาว พาไปเบิ่ง แนมแนมบ่เห็นนะมันบังต้นไม้เนาะ ฝั่งโน้นมันถึงสูงไปอยู่ตรงโน้นเห็นภูสวยเลย ตรงนี้มันตรงนี้มันบัง ก็พอเห็นอยู่ดอกภูก็ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลานะครับ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้ปลามันมาก่อน นี่ผักหลายหลาย ลมเย็นมาก ลมกำลังพอดีเลยเนาะ อ๋อ เด็กๆเล่นแต่โทรศัพท์ ลมกำลังพอดีครับ คือว่าบ่ โอ้ ลม ลมตลอดเลย ลมบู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  นี่กำลังเอาลงเอาปลาครับ เบิ่งว่าสิได้บ่ใส่มองไว้ บรรยากาศ คือจะเป็นคอกงัว เฮ้ย กางเต็นท์หม้องใด
หือ ให้กลางก็กลาง นี่มันเป็นไก่
สิไกลมันก็เป็นธรรมดาเลย นี่ก็สิมีป่ากล้วย ไคแต่มัน มันบ่ มันบ่ร้อนครับ ลมเย็น มันยังมีความ มันเย็นเบิดมื้อเนาะ โอเคครับ พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่เด้อ ขอบคุณครับ